จักรยานมา โห จักรยานมาเยอะมาก เอาแล้วไง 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 โอเค เอาจามอีก โอ้ยมีแต่เชื้อโรคอ่ะ เล่นเกมกันยาวไปค่ะ วันนี้มีเกมมาแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่เล่นกับคุณลูกอีกแล้ว เกมนี้ชื่อว่า Can You Save the World หรือว่าง่ายๆคือ คุณจะสามารถปกป้องโลกนี้จาก COVID-19 กันได้ยังไง เกมนี้พัฒนามาจากอาจารย์มหาวิทยาลัยค่ะ ชื่อว่า Richard Wiseman Richard Wiseman เนี่ยคิดว่าควรที่จะมีเกมซึ่งทำให้เด็กเนี่ยทำความเข้าใจแล้วก็สนุกไปด้วย เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมง่ายๆที่เหมือนกับว่าเด็กเนี่ยอยู่ในสังคมสังคมหนึ่งเดินทางไปเรื่อยๆให้อยู่ห่างจากเพื่อนๆรักษาระยะห่างทางสังคม แล้วก็มีการที่ใส่หน้ากาก มีการเก็บหน้ากาก เกมนี้จุดสิ้นสุดของมันคือถ้าเกิดว่า high score เนี่ยคุณจะสามารถทำได้ ประมาณ 7,000 ล้าน ใช่ไหม 7,000 ล้าน 7 billion people 7 billion life แต่ว่า ตอนนี้เนี่ย ทั้งทุกคนทั้งโลกที่ร่วมกันเล่นเกมนี้เนี่ย highest score สูงสุดตอนนี้คือ 2,000 ล้าน ที่จะ save the world ได้ ส่วนอาจารย์ Richard Wiseman คนที่ผลิตเนี่ยเขาคนที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้แค่ประมาณพันกว่าแต้มงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า คือเอาสารภาพเลยว่าเล่นเกมได้ห่วยมาก ทักษะการเล่นเกมง่อยๆของเราจะสามารถทำแต้มได้กี่แต้ม สามารถที่จะ save lives ของคนบนโลกนี้ได้สักกี่คน ลองไปดูกันค่ะว่าเกมเป็นยังไงนะ โอเคค่ะ อันนี้เราก็เข้ามาที่หน้าเว็บที่จะให้เล่นเกมแล้ว เว็บ URL ค่อนข้างยาว เดี๋ยวจะโพสต์ไว้ให้ข้างล่างดีกว่าเนาะเรารันเกมกันเลยดีกว่า ไปเล่นเกมลองดูว่าเป็นยังไง เกมนี้ใช้ Unity ในการเขียน แน่ You should be stay in ก็คือคุณควรที่จะอยู่บ้าน แต่ถ้าเกิดคุณจำเป็นที่จะต้องออกจากบ้านเนี่ยก็ Can you save the world วิธีการ save the world เป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวดูในเกมนี้กันเลยดีกว่า ไปเล่นกันเลย บอกเลยว่าทักษะในการเล่นเกมแย่มากนะ ไม่รู้ว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่เนี่ย เขาให้ใช้ arrow ในการขยับตัวเนาะ stay away from people ก็ให้หลบให้พ้นไอตัวรัศมีสีเขียวของเขาอะ โอเค โอเค ตอนเล่นอาจจะเครียดๆนิดนึง เพราะว่าทักษะการเล่นเกม ไม่ดีมากๆ เดี๋ยวคอยดูว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่ โอเค เจอ mask แล้วก็ collect mask โอเค เก็บหน้ากากแล้ว จักรยานมา หลบจักรยาน ก็ไปเก็บหน้ากากต่อ เราเก็บหน้ากากอะเพื่อที่จะช่วยคนอื่นด้วย avoid sneezes ก็คือหลบจากคนที่เขาจาม การจามอ่ะมันก็จะไปรัศมีก็จะไปได้ไกลกว่าคนที่อยู่เฉยๆเนาะถ้าเกิดสังเกตว่าสีเขียวเขาบอกให้ donate ไปที่จุด donate โอ้ยช่วยคนเพิ่มได้ตั้ง 96 คนเนี่ย donate mask ที่เราเก็บมา โอเค เราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมก็คือเวลาเดินไปไหนก็ avoid ให้ห่างจากรัศมีของคนก็คือห่างกันประมาณ 2 เมตรนั่นแหละ ยกเว้นว่าเขาจาม ถ้าเกิดเขาจามเนี่ยมันก็จะไปได้ไกลถึง 4-5 เมตรเป็น grocery ก็คือกินแอปเปิลสร้างภูมิคุ้มกันเราก็ได้หัวใจเพิ่ม โอเค โอ้ รัศมีวงกว้างใหญ่มาก เราต้อง avoid ไม่ให้เดินชนพวกต้นไม้พวกเบนช์อะไรพวกนี้ด้วยเพราะมันจะดันเราอ่ะ อุ้ยนั่นไง นั่นไง แล้วเราก็จะไปโดนเชื้อโดยที่เราแบบบังคับตัวเองไม่ได้คือเสียสตินั่นเอง ไอ้ยะ จักรยานมา โหจักรยานมาเยอะมาก เอาแล้วไง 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 โอเค เอาจามอีก โอ้ยมีแต่เชื้อโรคอ่ะ โอ้ย toilet paper โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยไม่ได้หรอ เขาบอกว่า item ลับของเกมนี้คือ toilet roll เมื่อกี้ค่ะ ช็อก แล้วพอ 2,544 เฮ้ย ได้ถึงพันด้วยอ่ะ ได้เกินพันอ่ะ คือเอาจริงๆอ่ะเขาบอกว่า item ลับของเกมนี้คือ toilet roll ไอ้กระดาษม้วนนะคะ กระดาษชำระเนี่ย ซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อถ้าเกิดรับได้เนี่ยจะเป็นยังไง ถ้าเกิดเก็บได้เนี่ยจะเป็นยังไง เพราะ ไม่รู้จะมีอะไรพิเศษเนอะพิเศษ มันต้องมีพิเศษอ่ะ เขาบอกว่ามันเป็น item ลับอ่ะ แต่ว่าเมื่อกี้เก็บไม่ได้ พอเก็บไม่ได้ปุ๊บ เสียสติเลย เสียสติแล้วก็ตายอย่างรวดเร็วมากก็โอเค สนุกดี สนุกดีก็คือเกมอ่ะมันก็จะสอนเราว่า โอเค ถ้าเกิดคุณจำเป็นที่จะต้องออกไปนอกบ้านหนึ่ง รักษาระยะห่างให้อยู่ประมาณ 2 เมตร ก็คือรัศมีสีเขียวของเขานั่นเอง 2 ถ้าเกิดเจอคนจาม อันนี้คือแบบหนีไปให้ไกลเลย เพราะว่าคนจามเนี่ย ไอ้ droplet อะค่ะ ละอองฝอยเนี่ยมันสามารถกระเด็นไปไกลได้มาก ถูกไหม 3 ใส่หน้ากากไปด้วยคือ collect mask แล้วถ้าเกิดว่าสามารถที่จะ บริจาคเอื้อเฟื้อให้คนอื่น ก็คือ donate mask ให้คนอื่นเนี่ย เราก็สามารถ save life รักษาชีวิตคนอื่นได้เพิ่มอีก แล้ว 4 toilet roll เนี่ย toilet papers เนี่ย เราเข้าใจว่ามันน่าที่จะเป็นว่าให้เรารักษาความสะอาด เพราะว่าถ้าเกิดรักษาความสะอาดเนี่ย เราก็จะห่างไกลจากไอ้ตัวเชื้อโรคอยู่แล้ว จริงๆ น่าที่จะมี ไอ้เจลล้างมือเนาะ แอลกอฮอล์เจลเนี่ย แต่ว่าในเกมนี้ไม่มี แต่ก็เนี่ยแหละ อันนี้เป็นสิ่งที่แบบสอนเด็กได้ง่ายๆเลยในการที่จะรักษาตัวเอง แล้วก็รักษาชีวิตคนอื่นในช่วงของ COVID-19 ไม่ให้ติดเชื้อโคโรนาไวรัสแบบนี้ เอ้ย เกมนี้ดีมาก แล้วก็ ที่สำคัญคือเกมอ่ะ มันได้รับการวิจัยควบคู่ไปด้วย ซึ่งมันจะบอกเราได้ชัดเจนมากว่า ถ้าเกิดเด็กคนนี้เล่น มันจะสร้างอะไรส่งเสริมอะไรให้กับเด็กคนนั้น ซึ่งงานวิจัยแค่ในเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกเลยว่ามัน encourage positive social behavior เพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปเล่นกันดู แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เด็กเข้าใจ โรคนี้ได้ง่ายผ่านการเล่นเกม โอเค สนุกมากค่ะ ก็ ลองเล่นกันดู ไม่คิดว่าจะได้ตั้ง 2,544 อ่ะ ดีใจมากเลยอ่ะ คิดว่าจะได้แค่แบบ 200-300 ก็ถ้าเกิดใครได้มากกว่านี้ ต้องมีคนได้มากกว่านี้แน่นอนอยู่แล้วแหละ เพราะถ้าเกิดแบบทักษะเล่นเกมห่วยๆแบบนี้เล่นได้ขนาดนี้ คนอื่นก็ต้องเล่นได้มากกว่านี้ ลองไปเล่นกันดูค่ะ โอเคค่ะ และนั่นก็คือ เล่นเกม Can You Save the World ซึ่งก็ดีมากๆเลย ในช่วง COVID-19 แบบนี้ก็ถ้าเกิดจะเล่นเกมก็เล่นให้ได้เรื่องเนาะ แล้วก็มาเจอกันใหม่กับ The Learner Club ค่ะ สวัสดีค่ะ